ห้ามกินนะมันขี้แมว
กินเลยน้ำเต้าหู้นั่น
น้ำขี้แมว
น้ำเต้าหู้
<laughs> น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ทำไมมาน้ำชีพเนี่ยนี่นะเก้าอี้เยอะขนาดนี้นะเธอมาซ้อนกันไว้ทำไมเก้าอี้เอาออกเลยนั่งด้วยเรากินอย่างนั้นนะ โอ้เต้นเลยเสียงเพลงใครเนี่ย
ค่อยติ่น
รสชาติ ไม่มีรส สักนิดเดียว
อ่ะธูปหอมลองเต้นดูเพลงอะไรเขาเปิดเพลงอะไรลองเต้นดูสุ เต้นเหมือนน้องภูมิไหม
ไม่เต็ม
แล้วจิ้มก่อน
เซ โก กากิโกตึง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 อะอีไอเอเออะอีโออะอี เออีอาเออาอยู่อะอะเอเออะอีโออะอีโอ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 เออะอีเออาเออาอยู่
ตัดสวยแท้ น้องภูมิคุณขยันทำช่วยแม่ทำขนมเลยแม่ไปไหนครับผม แม่ไปไหนครับ
โรงเรียน
แม่ไปโรงเรียนพ่อล่ะพ่อไปไหนครับ พ่อไปไหนครับ